สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับวิชา Grammar ชั้นเกรด 5 ค่ะ กับคุณครูฤทัศน์อิสระสู้นะคะ พร้อมจะพบกับบทเรียนของวันนี้หรือยังคะ ขอบอกว่าอันนี้ซุบซิบก่อนซุบซิบ ขอบอกเลยว่า วันนี้มันชิลมากเลยนะคะ ชิลมากเลยกำลังคิดในใจใช่ไหมจริงเหรอเนาะอะไรอย่างเงี้ยจริงค่ะ งั้นเราไปพบกับ topic ของวันนี้กันเลยนะคะ ค่ะ topic ของวันนี้ก็คือคำว่า made of made from made with สามคำ ชิลไหมล่ะนะคะ แต่ว่าคุณครูก็อยากจะให้เด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะคะ แล้วก็จำแม่นๆ จะได้ทำแบบฝึกหัดของวันนี้ได้ถูกต้องหมดเลยนะคะ พร้อมนะคะ เราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกคือคำว่า made of made of คำว่า made เนี่ย เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะ made made เนี่ย เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะว่ามันแปลว่าอะไร มันแปลว่าทำนั่นเองนะคะ มันแปลว่าทำนั่นเองนะคะ แต่มันมีทั้งสามทำ ทำอะไรกันนักกันหนาใช่ไหมคะ มาดูค่ะคำทำที่หนึ่งเลยค่ะ made of แปลว่าทำด้วยจำแม่นๆนะคะ made of แปลว่าทำด้วย ใช้ยังไงอะคะคุณครูมาดูกัน ใช้กับ materials ค่ะ ใช้กับสิ่งที่มันเป็นวัสดุ เป็นวัตถุนะคะทำด้วยสิ่งไหน ยังคงเป็นสิ่งนั้นอยู่จำค่ะทำด้วยสิ่งไหน ยังคงเป็นสิ่งนั้นอยู่นะคะ made of ทำด้วยทำจากสิ่งไหน ยังคงเป็นสิ่งนั้นอยู่ แหม เน้น เน้น เน้นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะจำ3 made สับสนนะคะ ไปดู made ต่อไปค่ะ made ต่อไปก็คือ made from from นะคะ ไม่ใช่ form นะคะ ถ้าเด็กๆออกเสียงว่า form มันจะแปลว่า รูปแบบนะคะ แต่อันนี้มันเป็น from ที่แปลว่าจาก ฉะนั้นคำนี้แปลว่าทำจาก ถูกต้องค่ะ ง่ายใช่ไหมแต่ห้ามจำสับสนนะคะ made of ทำด้วย made from ทำจากดีมาก มาดูวิธีการใช้กันค่ะ ใช้กับ material เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีคำนิยามว่าทำมาจากสิ่งหนึ่งกลายเป็นสิ่งใหม่ทำมาจากสิ่งหนึ่งกลายเป็นสิ่งใหม่นะคะ เอ มันคืออะไรอะทำมาจากสิ่งหนึ่งแล้วกลายเป็นสิ่งใหม่ อย่างเช่น แก้วน้ำ แก้วน้ำที่แตกเพลงได้เนี่ยค่ะ ทำมาจากอะไรคะ แก้วทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากทราย ฉะนั้นก็ต้องใช้ made from. Glass is made from sand อย่างนี้นะคะแล้วเมื่อกี้ made of ทำด้วยสิ่งนั้น ทำด้วยสิ่งไหนยังคงเป็นสิ่งนั้นอยู่ คืออะไรคะ อย่างเช่นโต๊ะเรียนใช่ไหมคะ โต๊ะเรียนทำมาจากไม้ใช่ไหมคะ พอตอกปกปักปกปักปกปักทำเสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบมาปั้งมากลายเป็นโต๊ะเนี่ย ทำเสร็จแล้วกลายเป็นโต๊ะ เอ้ยทำเสร็จแล้วกลายเป็นโต๊ะเรียนใช่ไหมคะ ก็ยังคงเป็นไม้อยู่ไหมคะ เป็นไม้อยู่เหมือนเดิมไหมคะทำจากสิ่งไหนยังคงเป็นสิ่งนั้นอยู่ใช้ made of ทำจากสิ่งหนึ่งกลายมาเป็นอีกสิ่งหนึ่งใช้ made from โอเค เก่งมากนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะ made with made with นะคะเอาลิ้นออกมาด้วย made with นะคะ ไม่ใช่วิทน้ำนะวออีดอวิทนะคะ made with แปลว่าทำมาจากนะคะ made with แปลว่าทำมาจาก เอ และมันต่างกับ made from ตรงไหน ต่างกันค่ะ ต่างกันตรงที่เป็น ingredients มีส่วนผสม มีส่วนประกอบหลาย ๆ อย่าง รวมกันเป็นสิ่งนี้ นะคะทำมาจากส่วนประกอบหลาย ๆ อย่างนะคะ และก็ยังคงเป็นสิ่งเดิม ยกตัวอย่างค่ะ พิซซ่าละกัน โอ้โห พิซซ่า อันแรกคืออะไรคะ แผ่นแป้งนะ เอาหนานุ่มหรือบางกรอบดีคะ ขอบชีสหรือขอบไส้กรอก <laughs> นะคะ แล้วก็ตามด้วย ซอสต่างๆ ใช่ไหมคะ มะเขือเทศเอ่ย พริกหวานเอ่ยเปปเปอโรนี่ sausage แฮม นะคะ รวมกันใส่เตาอบฟุบ อบเสร็จฟุบออกมา มันก็ยังคงเป็นมะเขือเทศเปปเปอโรนี่เป็นแฮมเป็นแป้งเหมือนเดิม ถูกต้องไหมคะ แต่มันต่างกันตรงที่ว่ามันเป็น ingredients นะคะ ก็คือมีส่วนผสมส่วนประกอบหลาย ๆ อย่างรวมกัน แต่ยังคงเป็นสิ่งเดิมอยู่ เอาละค่ะ เด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะว่า 3 ตัวแปลว่าอะไรใช่ไหมคะ มีความหมายยังไง คราวนี้เราไปดูวิธีการใช้กันนะคะ วิธีการใช้นะคะ How to use made of made from and made with นะคะสามคำใช้ยังไง คราวนี้ใช้เป็นประโยคละ ปกติคำว่า made เนี่ยมันเป็นคำกริยาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แปลว่าทำใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้มันอยู่คู่กับ of กับ from แล้วก็กับ with มันไม่ใช่ verb ละนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องหา helping verb มาช่วย helping verb ที่เราเอามาช่วยในที่นี้คือ <laughs> มีเยอะใช่ไหมทั้ง 24 ตัวมาดูกันเลยค่ะ ก็คือเราเอา be มาช่วยค่ะ ค่ะ be ก็คือ verb to be นะคะ มี is am are was หรือ were ก็เลือกใช้เอาตามเวลาเลย ถ้าปัจจุบันก็ is am are ถ้าพูดถึงตอนอดีตก็เป็น was หรือ were ใช่ไหมคะ ใช้คู่กับ made of ที่แปลว่าทำด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วย material อย่างเช่นข้อนี้ example this box is made of wood. This box is made of wood ค่ะ กล่องใบนี้ทำด้วยไม้ จริงเปล่า จริงค่ะ เห็นไหมคะ มันทำมาจากไม้เป็นแผ่นๆ มาตอกโปกปากโปกปากรวมกันนะคะ ประกอบเรียบร้อยปิดฝาโป้งเรียบร้อย ทำเสร็จแล้วมันก็ยังคงเป็นไม้อยู่เหมือนเดิม นะคะทำจากสิ่งไหนยังคงเป็นสิ่งนั้นอยู่ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ made from ค่ะ be made from material เหมือนกันนะคะ ก็คือเอา be ขึ้นต้น is am are was หรือ were ก็แล้วแต่หนูตามรูปประโยคไปนะคะ ตามด้วย made from ที่แปลว่าทำจากนะคะ แล้วก็ตามด้วย material นะคะทำจากสิ่งหนึ่ง กลายมาเป็นอีกสิ่งหนึ่งแทนก็คืออันนี้ This cheese is made from milk. This cheese is made from milk นะคะชีสเนี่ยทำมาจากนมนะคะชีสนี้ทำมาจากนมจริงไหมคะใช่ไหมคะนมเป็นของเหลวนะแล้วก็ไปผ่านกระบวนวิธีการทำนะคะกรรมวิธีต่างๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมา กลายมาเป็นก้อนชีสนะคะจากของเหลวกลายเป็นก้อนๆเลย มีเนื้อขึ้นมาทันทีนะคะ เปลี่ยนรูปร่างเลยไหมคะ จากสิ่งหนึ่งกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งใหม่ไปเลย ตัวสุดท้ายค่ะ be made with ingredient made with แปลว่าอะไรนะทำมาจากอะค่ะดีมากนะคะ คราวนี้มา be เหมือนกันนะคะ is am are was หรือ were นะคะ ไว้หน้าประโยคอ๋อไม่ใช่ไว้หน้าประโยค ไว้ตามหลังประธานนะคะ หน้าคำว่า made with made of made from นะคะ ตามด้วย made with แล้วก็ตามด้วย ingredient ingredient แปลว่าส่วนผสมหรือส่วนประกอบนะคะexample เมื่อกี้นี่เรายกตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างจนหิวอยากปิดวิดีโอเลยใช่ไหมคะ ไม่อยากดูคลิปแล้ว อยากจะโทรไป 1112 ทันทีนะคะ This pizza is made with ham and sausage นะคะ พิซซ่านี้นะคะทำมาจากแฮมแล้วก็ไส้กรอกเห็นไหมคะ อบปุ๊บปั๊บออกมานะคะ ก็ยังคงเป็นแฮมเป็นไส้กรอกเหมือนเดิม ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ made with โอเคค่ะ คราวนี้คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะจำได้แล้วนะคะ 3 เมตรเอง วันนี้เป็นไงคะ ชิลมากเลยนะคะ ดังนั้นเราก็ทำแบบฝึกหัดค่ะนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด A ตอนเด็กๆทำเนี่ย คงจะไม่ใช่หน้าตาเหมือนเด็กคนนี้ใช่ไหมคะ ใช่เปล่าทำหน้าแบบว่ามันจะตอบว่าอะไรเนี่ย นะคุณครูมั่นใจนะคะว่าเด็กๆน่าจะทำได้ แต่ถ้า จะทำแล้ว หรือตอนทำอยู่นั้น เริ่มงง ทำยังไงคะ กลับไปดูต้นคลิปใหม่ค่ะ แล้วก็กลับมาทำนะคะ โอเค มี exercise 1 ดังนั้นมันจะต้องมี exercise 2 นะคะ มาดู exercise 2 ค่ะ อันนี้ก็เพิ่มลงไปให้นิดหน่อยเติมขึ้นไปนะคะ มี material มาให้นะคะ คราวนี้ made of made from คุณครูให้มาแล้ว เหลือเด็กๆใส่ material ลงไปนะคะ Material นะคะ แปลว่าวัสดุวัตถุใช่ไหมคะ metal คือโลหะ พลาสติกก็พลาสติก glass นะคะ แก้ว wood ล่ะคะ ไม้ fabric ค่ะ ผ้า clay ล่ะคะ ดินเหนียวนะคะ cotton นุ่นนะคะ silver เงิน เงินไม่ใช่ money นะคะ เงินเป็น โลหะชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ที่มันเป็นสีเงาเงาใช่ไหมคะ เป็นสร้อยเป็นสร้อยเป็นกำไลอะไรประมาณนี้เป็นแหวน ต่อไปค่ะ leather คือหนังนะคะ ปกติเราใช้คำว่า skin skin ใช่ไหมคะ skin ที่แปลว่าผิวหนังนะคะ อันนี้ นั้นพูดถึงเรื่องของผิวหนัง แต่อันนี้ leather หมายถึงหนังที่ ได้รับการฟอกสีนะคะ ไม่ใช่สดๆแบบนี้นะคะ ได้รับการฟอกสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปขัดอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็เอามาทำกระเป๋าสตางค์ทำกระเป๋าสะพายทำกระเป๋านู่นนี่นั้นใช่ไหมคะ เครื่องทำกล่องก็ได้ทำอะไรก็ได้ ต่อไปค่ะวูขนสัตว์ อันนี้ก็เหมือนกัน วูขนสัตว์ในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าเป็นขนที่ ได้รับการตัดมาแล้วทำความสะอาดแล้วเอาไปถักทอเป็นนู้นนี้นั้นนะคะ ต่อไปค่ะอันสุดท้าย marble marble แปลว่าหินอ่อนนะคะ ก็เดี๋ยวนักเรียนก็ลองเลือกดูนะคะว่า ในข้อ 1 ถึงข้อ 5 ก็น่าจะตอบว่าอะไรนะคะ น่าจะตอบว่าอะไร ก็ฝากไว้นะคะ เหมือนเดิมก่อนจากกันไปนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจในคลิปไหน อยากให้เด็กๆกลับไปดูต้นคลิปใหม่นะคะ แล้วก็ย้อนมาทำแบบฝึกหัด ถ้าอยากจะเป็นคนเก่งเราต้องฝึกฝนนะคะ Practice makes perfect เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ